เคยรู้สึกไหมคะว่าเราพยายามเต็มที่แล้ว แต่เหมือนชีวิตมันก็ยังไม่ไปไหนสักที เหมือนเราทำดีมาตลอด แต่มันก็วนอยู่ที่เดิม บางทีมันอาจไม่ใช่เพราะเราทำไม่พอ แต่อาจเพราะยังมีบางอย่างที่เรายังไม่เลิกทำ ในตอนนี้เราไม่ได้จะพูดเรื่องการลงมือเพิ่ม ไม่ใช่ต้องทำมากขึ้น ต้องรีบ ต้องเร่ง แต่จะชวนมองอีกด้านว่า มีบางอย่างที่ถ้าเราหยุดมันได้ ชีวิตจะเบาขึ้นแบบรู้สึกได้ทันที บางทีการเติบโตอาจไม่ได้เริ่มจากการทำเพิ่มนะคะ
สิ่งที่อยากชวนเลิกในวันนี้ไม่ใช่อะไรยิ่งใหญ่เลยนะคะ แต่มันคือสิ่งที่อยู่ในหัวเรา การโทษตัวเองซ้ำๆ เวลาทำไม่ได้ตามที่ตั้งใจไว้ ลองนึกดูดีๆนะคะ ทุกครั้งที่เราพลาด เรามักจะพูดกับตัวเองว่า อีกแล้วเหรอ แกก็เหมือนเดิม ทำไมเป็นแบบนี้ตลอด คำเหล่านี้เหมือนจะเล็ก แต่จริงๆ มันทำร้ายเราลึกมาก มันกัดกินแรงของเราทีละนิด จนสุดท้าย เราก็ไม่กล้าจะเริ่มใหม่เลย ทั้งที่จริง ๆ เราก็แค่มนุษย์คนหนึ่งที่กำลังพยายามอยู่เหมือนกัน
คนที่ไปต่อได้ไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาดนะคะ แต่คือคนที่ล้มแล้วไม่ซ้ำเติมตัวเอง เขาอาจพูดกับตัวเองว่า ยังไม่ดีพอ แต่ฉันกำลังดีขึ้น หรือบางคนก็แค่เงียบแล้วเริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ มันฟังดูง่าย แต่เป็นทักษะสำคัญเลยนะคะ เพราะการให้อภัยตัวเอง ไม่ได้แปลว่าเราปล่อยผ่าน แต่มันคือการบอกว่า ฉันพร้อมจะดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้ แล้วค่อยๆก้าวต่ออย่างนุ่มนวล เราถูกสอนให้มีวินัย ให้พยายาม ให้เข้มแข็ง แต่น้อยคนมากเลยค่ะ ที่ถูกสอนว่า ให้ใจดีกับตัวเองยังไง ในวันที่เราทำไม่ได้ เพราะงั้นพอเราพลาด เราก็รีบตีตัวเองก่อนเลย กลัวจะเป็นคนล้มเหลว กลัวคนอื่นผิดหวัง แต่ความจริงคือ ไม่มีใครทำได้เป๊ะทุกวัน และมันก็ไม่จำเป็นต้องเป๊ะทุกวันด้วย คนที่ทำสำเร็จไม่ได้ทำดีตลอดเวลาค่ะ แต่เขารู้ว่าวันไหนที่พลาด แค่หยุด หายใจ แล้วเริ่มใหม่อีกครั้ง แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ
อยากชวนลองฝึกเปลี่ยนคำพูดกับตัวเองดูค่ะ จากเดิมที่เรามักพูดว่า อีกแล้วเหรอ ขี้เกียจจังเลย ทำไมไม่เหมือนคนอื่นเขา ลองเปลี่ยนเป็น วันนี้ยังไม่เต็มร้อย แต่ฉันยังอยู่ตรงนี้ เริ่มใหม่ได้เสมอไม่ต้องรอวันไหน หรือแค่คำว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองอีกที
แค่นี้จริงๆค่ะ มันฟังดูง่าย แต่มันค่อยๆเปลี่ยนบรรยากาศในใจเราได้มากเลยนะ
บางทีเราก็รู้แหละว่าไม่ควรโทษตัวเอง แต่เพราะเราคุ้นชินกับความรู้สึกผิด จนมันกลายเป็นเสียงพื้นหลังในชีวิต เราคิดว่าการรู้สึกผิดเท่ากับมีวินัย แต่ความจริงคือ การรู้ผิดและพร้อมแก้ต่างหากที่ทำให้เราเติบโต เราต้องแยกให้ออกนะคะ ระหว่างรู้สึกผิดเพราะล้มเหลว กับรู้สึกผิดเพราะอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้ เพราะความต่างของสองอย่างนี้จะพาเราไปคนละทางเลยค่ะ
เวลาที่เราล้มเหลวซ้ำๆ มันไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง แต่มักเป็นเพราะเราใช้พลังไปกับความรู้สึกผิดมากเกินไป จนไม่มีแรงจะลองใหม่ เหมือนวิ่งแบกกระเป๋าหนักๆ ต่อให้ใจอยากวิ่งแค่ไหน ร่างกายก็จะเหนื่อยตลอดเวลา แต่ถ้าเราวางกระเป๋า วางความรู้สึกผิด เราอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วขึ้นทันที แต่เราจะวิ่งได้ไกลกว่าแน่นอนค่ะ สิ่งที่อยากให้คุณลองทบทวนคือ เวลาที่เพื่อนเราทำพลาด เรามักพูดว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็ผ่านไป แต่พอเราเองพลาด เรากลับพูดว่า แย่อีกแล้ว ฉันนี่มัน ถามตัวเองดูว่าทำไมเราถึงใจดีกับคนอื่น แต่ใจร้ายกับตัวเอง ถ้าคุณเป็นเพื่อนของตัวเอง คุณจะพูดกับตัวเองยังไงในวันที่แย่ ลองพูดแบบนั้นดู แค่นั้นเองค่ะ
บางคนอาจรู้สึกว่า แต่ถ้าไม่โทษตัวเองเลยจะไม่เหลิงหรอ ไม่หรอกค่ะ เพราะการให้อภัยตัวเองไม่ใช่การยกเว้นความรับผิดชอบ แต่มันคือการดูแลใจให้ไหวพอจะเริ่มใหม่ มันคือความเมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอ แล้วคนที่กล้าลุกขึ้นมาใหม่ เขาไม่ได้อ่อน แต่เขาเข้มแข็งจากข้างใน เพราะเขาไม่ใช้คำพูดร้ายๆกับตัวเอง เขาใช้พลังทั้งหมดเพื่อเดินต่อ มีช่วงหนึ่งในชีวิตของใครหลายคน ที่เราเหมือนพยายามอยู่คนเดียวเงียบๆ ไม่มีใครรู้ว่าเรากำลังเหนื่อย ไม่มีใครรู้ว่าเราตั้งใจแค่ไหน บางที แม้แต่ตัวเราเองก็ยังลืมชื่นชมตัวเอง เพราะเรามัวแต่มองสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ ลองหยุดนิดนึงค่ะ แล้วมองกลับไป คุณอาจจะยังไปไม่ถึงเป้าหมาย แต่คุณก็มาไกลกว่าเดิมมากแล้วนะ อย่าลืมให้เครดิตกับตัวเองด้วยค่ะ การเปลี่ยนแปลงบางทีมันไม่ได้เริ่มจากการเพิ่ม แต่มันเริ่มจากการปล่อย ปล่อยนิสัยที่กดตัวเอง ปล่อยคำพูดร้ายๆที่เราใช้กับตัวเองโดยไม่รู้ตัว ปล่อยความกดดันที่ไม่มีใครเขาวางไว้ แต่เราวางเอง พอเราปล่อย เราจะมีที่ว่างในใจ พอมีที่ว่าง สิ่งใหม่ก็จะเข้ามา รวมถึงพลังเล็กๆ ที่จะทำให้คุณเริ่มใหม่อีกครั้ง วันนี้ถ้าคุณยังรู้สึกว่าทำได้ไม่ดีพอ ไม่ได้ตาม plan ไม่ได้ตามเป้า ลองเปลี่ยนคำพูดในใจจาก วันนี้พังอีกแล้ว เป็น วันนี้ยังไม่ถึง แต่ฉันยังอยู่ บางทีแค่คุณยังไม่ยอมแพ้ นั่นก็เป็นความสำเร็จในรูปแบบหนึ่งแล้วค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องเร็ว ไม่ต้องเก่งที่สุด แค่ค่อยๆไป และใจดีกับตัวเองระหว่างทาง
สิ่งที่คุณควรเลิกไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่เป้าหมาย แต่คือการพูดทำร้ายตัวเองในใจซ้ำๆ เลิกเถอะค่ะคำว่า ฉันมันไม่ดีพอ เลิกคำว่า ก็ฉันมันเป็นแบบนี้ เลิกปล่อยให้คำเหล่านั้นเป็นตัวขัดขา แล้วลองพูดใหม่ว่า ฉันยังอยู่ และฉันยังไปต่อได้ มันอาจฟังดูเล็ก แต่พลังมันไม่เล็กเลยค่ะ ขอบคุณที่คุณยังอยู่ตรงนี้นะคะ คุณอาจยังไม่รู้ว่าตัวเองเก่งแค่ไหน ที่ยังฟังจนจบ ที่ยังอยากพัฒนาตัวเอง และที่ยังไม่เลิกเชื่อว่าชีวิตจะดีขึ้นได้ ถ้าคุณเลิกทำบางอย่างที่มันถ่วงใจอะขอให้วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของการเปลี่ยนแปลงที่เบาแต่ลึก แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ด้วยหัวใจของตัวเอง วันนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ฟัง BetterThink Podcast แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า ขอให้ทุกคนใจดีกับตัวเองมากขึ้นอีกนิด แล้วเราจะรู้ว่าแค่เราไม่ทำร้ายตัวเอง ชีวิตก็เบากว่าที่คิดมากเลยค่ะ